จัดไปครับผมวันนี้นะครับผมเราจะพาพี่แรมโบ้นะครับผมมาล่าปลาเอาชีวิตรอดในแม่น้ำเมยนะ
อ่ะ
เราดักปลาแบบปิดทางปลาไว้นะครับทุกคนเราก็ต้องแบบทำให้แบบปลามันแตกตื่นนะครับผมโอเคโยนไป
ทำยังไง ครับได้ค่ะ
นะครับผมมันต้องเนี่ย
นี่
มันไม่มีทางหนี
เฮ้ยเห็นอะไรไม่รู้ตัวขาวๆตัวขาว
เดี๋ยวค่อยไปดู เดี๋ยวค่อยไปดู
เฮ้ยมันติดอะไรวะ
อย่าละ
ปลาไหลปะวะ
เอ้ยอะไรไฟฟ้า
เนี่ยโคตรใหญ่ทุกคนดูมาให้ดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวก็หายเชื่อไหมเนี่ย
โอ้โหหนัง
เสียงมันกรุบกรับเลย
กรอบ
หนังนี่ยังกับหมูหันนะครับผมยังกับหนังหมูหันเลยนะปลาสะแงะ
เฮ้ย กรอบ เนื้ออร่อยมาก
ดูฟังครับผม สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับผมแล้วก็
แลมโบ้พาเลยครับทุกคนว่าไงจ้าวันนี้มาทำอะไร
จัดไปครับผมวันนี้นะครับผมเราจะพาพี่แรมโบ้นะครับผมมาล่าปลาเอาชีวิตรอดในแม่น้ำเมยนะ
อ่ะ โอเค
มาคือแบบแม่น้ำเมยคือแบบเดี๋ยวพี่แรมโบ้จะบอกเอ้ยคอนเทนต์เปล่าแบบนี่นู่นนั่นคือแบบ
อยากรู้ว่าคอนเทนต์หรือเปล่าวันเนี้ย
มันจะหาปลาได้หรือเปล่าอะไรนี่นู่นนั่นนะผม
มา
มา
แล้ววันนี้ต้องเปียกไหม
เปียกเจ้าผมโอ้โหหาปลาอะไรไม่ต้องเปียก
เปียกเปียก เปียกอีกแล้วเปียกทุกคลิปอ่ะทำไงต่อ
มาอันนี้ก็ลงปลาครับผม
ไหนคุณจะลงตรงไหน
ก็ลงเนี่ยแค่ละแวกเนี่ย
อ่ะโอเคถือไว้
งั้นคุณไปกับแพ
ถือไว้
เอามา
อย่าทำเยอะเอามือเข้ามา
ฉันลงไม่ค่อยเป็นหรอกจริงๆอ่ะ
มา
ฉันต้องปล่อยใช่ไหม
ปล่อยมาอันนึง
ยังไง
ปล่อยแค่ทีละอัน
ทีละอัน
อะไรวะทำไม่เป็นเนี่ยแล้วหาปลาที่ผ่านมานี่คอนเทนต์ใช่ไหมเนี่ย
คอนเทนต์
ปล่อยทีละอันนะจะห้ามให้มันบุดยุยี่นะ
ดูดิเนี่ย
เร็ว
โอ้โห
มันจะพันกันเนี่ย
ๆทำเร็วๆกบทำเร็วๆ
คุณดึงยังไงอ่ะดึง
จับอันนี้ไว้ด้วย จับอย่างนี้ไว้
ต้องปล่อยต้องจับอันนี้เราก็ค่อยปล่อย
จับไว้จับไว้จระเข้ดึงก็ไม่หลุดโบ้ผูกไว้อะไป
ไม่คุณจะดึงยังไง
คุณก็ลงน้ำไปเลยแค่นี้เองก็ค่อยๆดึงไปลอยไปดึงไป
อ๋อโอเคคุณจะปล่อยใช่ไหม
อ้าวเดินไปนู่นไปตรงนู้นตรงนี้มีปลาไหมปลาเข้ามาไหม
มีพี่ต้องมาฝั่งนี้ก่อน
ใช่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 
มาอ้อมมาแล้วก็
โอเคไป
พี่ไปดีกว่าผมทำไม่เป็นแต่มันจะพันกัน
จับไว้ คุณทำอะไรเป็นไหมฮะ
ทำไม่เป็น เดี๋ยวเราจะให้พี่แลมโบ้ลองบ้างนะครับผม มาดูวันนี้เราจะได้ดมปลากันไหมนะครับทุกคนเฮ้ยไปแล้วพี่โบ้ปลาหนีหมด
ไม่หนีไม่หนี
เฮ้ย
ไม่ได้ไปไหนหรอก ไปอันนี้เกี่ยวไอ้ กางเกง อันนี้ช่องไหนครับเนี่ยช่องไหนครับเนี่ยที่ถ่ายอยู่เนี่ย
ช่องไม่มีครับ
ช่องมันไม่สวนเหรอครับ
อุ้ย
ใช่ครับ
หนาวพี่โบ้ฉันไม่สบายเฉยๆช่องไทย
อ๋อ ช่องไทยหรือช่องอะไรครับเนี่ย อ๋อช่องไทยเหรอแต่ตอนเนี้ยทำไมข่ายมันติดกันอย่างนี้
อุ้ย ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โหไม่มืออาชีพเลยอ่ะพี่โบอ่ะ
ฮะ จริงๆมันก็ปล่อยไปเปิ้ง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 เลยนะเนี่ยกบมันปล่อยยังไงของมันวะเนี่ย
พันน่ะ
เนี่ย
ผมอีกแล้ว
ไอจิรายุแน่เลยเนี่ย
ผมถือกล้องอยู่เมื่อกี้ผมไม่ได้ไปจับมันเลย
เนี่ยโอ้ ยแล้ว พอผมเอาให้ถือแป๊บเดียวแค่นั้นแหละยุ่งกันมั่วตัวไปหมดเลยเนี่ยไม่น่าให้ถือเลย ไอ้พวกนี้
มาหนาวเนี่ย ถ้าสบายนะดำไปเนี่ยถึงฝั่งนู้นแล้ว
คุณมีวันไหนที่คุณสบายบ้างไหม
ก็ตั้งแต่วันที่ดมนั่นแหละ
เนี่ยมันปล่อยอย่างนี้ก็ได้เนี่ย
เอา
ปล่อยมา
มา พี่ตรงนี้นี่เขตเศรษฐกิจพิเศษนะ
อ่ะเดี๋ยวขอเวลาแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วใครมันมัดวะเนี่ยมาดูดิ
เขามาตั้งแต่คนขายแล้ว
มันมาจ
โอ
ากบริษัทอย่างนี้แหละ
้ มันมัดอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
เนี่ยมารับด้วยแพแล้วพี่โบ
เฮ้ย เขามีแปร
มาโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาพี่โบล่าปลาครับผม นี่ มา นี่ โอเค มาพี่โบได้ยังพี่โบ เร็วมารับที่กระเพแล้วเนี่ยกระเพยักษ์เนี่ย พอแล้ว พอไหมพี่โบ
ยางมันต้องไปนู่น
มันไม่ถึง
โอเค มาทุกคนเดี๋ยววันนี้คือแบบจริงๆนะคือแบบผมไม่ค่อยสบายไงแล้วก็ผมอยากดู skill พี่แลมโบ้ลงปลานะมาดูว่าจะได้ดมปลาสักกี่ตัวกันนะครับผมมาภารกิจคุณนะเนี่ยวันเนี้ยภารกิจพี่แลม โบ้พาลุยล่าปลาแม่น้ำเมย
ได้ยังได้ยัง
คุณเคยดูพ่อแม่พาลุยไหม
เคยดู
เขาใส่เบ็ดเนี่ยผมเป็นลูกเนี่ยผมใส่ตั้งแต่เด็กแล้วเบ็ดน่ะ
มาลองดู
ถ้าไม่ได้ดมแล้ววันเนี้ยผมจะแช่น้ำอยู่เนี่ย3 วัน
โอ้
เน่าพอดี เน่าพอดี
อะไรเนี่ย
แค่อยู่เนี่ย3 วัน
แล้วก็อย่าลืมเอากู้ภัยมางมเลยนะ
กูไป
พอดีเลยพอติดตึงเขามา
โอเค มา อันนี้เราเอาชีวิตรอดกับแบบ อดีตนาวิกโยธินนะครับทุกคน
แต่ตอนเนี้ย
แต่ตอนนี้แค่เขาแก่ยังไม่ได้เลยนะครับผม
เฮ้ยแต่มันมัดแน่นมากเลยนะ
เฮ้ยคุณต้องมีวิธีที่แบบแก้ง่ายๆอยู่แล้ว
โอ้โห
คุณเรียน
ให้มัดตอนแรกพี่โบ แก้หน่อย
ก็ใช่ไงคุณมาใส่นี้อ่ะ นี่เฮ้ยเขามัดได้แล้วเนี่ยเฮ้ยแก้ได้แล้ว มา เดี๋ยวมาลุ้นกัน แต่วันนี้ถ้าไม่มีปลานะผมพี่แลมโบ้จะแช่ตัวอยู่ในน้ำ3 วันนะครับผมใช่ครับ
3 วันเลย รอดูได้เลย
รอดูอีกทีนู่นแม่ตะวอนนู่น อะไร
อืด ไปรอรับตรงนู้นเลยนะ
ไม่ใช่ นี่ว่า
หลบดิตากล้องเดี๋ยวโมโหนะเนี่ย
มันติดหรือเปล่า
มันไม่ติดมันจะติดอะไรเนี่ยเนี่ยตากล้อง แกะ
นั่นนี่ติดแล้ว
แกะตรงนั้นอย่างเดียวทำตัวให้มีประโยชน์บ้างคุณอ่ะอันนี้ก็ปล่อยไปนี่เลยนะคุณกบ
โบแค่สลมมันพัน ครับผม
อันนี้ปล่อยไปเลยนะปล่อยไปนี่นะตอนมาเก็บอย่าลืมนะมันไม่เกี่ยวหรอกนี่น้ำมันไหลตรงเนี้ยไม่มีเกี่ยว นี่ไง
24
อืม
เทมเลยเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ดี
เฮ้ย
ได้
แรงไม่ได้แรงไม่ได้เบาๆพอ
เบาๆ
เบาๆเบาๆ มันไม่หลุดหรอกเพราะว่าน้ำมันไหลมาทางนี้อยู่แล้วใช่ไหมตากล้อง
Yes sir.
Yes sir อย่าทำให้มันยาก มันมีกี่วิธี
107 วิธี
108 วิธี โอเค รอกินปลากดคางได้เลย
เรากินอะไร
ก็เสร็จแล้วนี่ไง
เอาขึ้นเลย
ฮะ
ลากขึ้นเลยเรากินแบบเร่งด่วน
ไม่ลากขึ้นฉันจะทำแบบนี้
ถ้าแบบนี้เรามันจะได้กินกี่วัน
รอประมาณไม่เกิน10 นาทีเดี๋ยวมันจะตุ้มจ้ามตรงนี้เลยตรงกลางๆเห็นไหมมันจะมาปุ้มบัมบัมตั้มตั้มเลยคุณเคยเห็นปลาคุณอยู่เนี่ยคุณเคยเห็นปลากดคางไซส์180 โลไหม
ไม่ครับ
คุณรอดูอีกไม่เกิน10 นาทีมันจะตุ้มบัมตรงนี้เลย
ปุ่มปั๊ม
โอเค
ระเบิดหรือเปล่า
แต่
ไอ้มันปลามันจะเข้ามาตรงนี้
มีอยู่ลูกหนึ่งแล้วเราโยนตรงนั้นน่าจะง่ายกว่า
โอเคเสร็จแล้วไป
โอเคมาเดี๋ยวเราแบบคือ เราดักปลาแบบปิดทางปลาไว้นะครับทุกคนเราก็ต้องแบบทำให้แบบปลามันแตกตื่นนะครับผม
ทำยังไง
แตกตื่นครับผม
ทำยังไง
มันจะได้ไปติดตะข่ายครับผม
ไหนโยนดิ
โอเคโยนไป โอ้
โยนข้างนอกได้ไหมนอกข่ายได้ไหม
นอกไข่ได้แต่มันมีโอกาสยาก
อ๋อไปใกล้ๆข่ายเนาะ
ครับ
นะครับผมมันต้องเนี่ย
ใกล้ๆข่าย นี่
มันไม่มีทางหนี ยาก เนี่ยปลาไปติดแล้ว
ติดยัง
สองตัวแล้วเนี่ยสองตัวแล้ว
ติดแล้วติดแล้ว
เฮ้ยยาก
เนี่ยมันต้องให้ปลาหนีไปข้างใน
ก็ไล่ดิก็ไล่เลยงั้นน่ะไล่ปลาเลย
มา ไล่ปลาผม
ไล่ปลาเลยโอ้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 
เนี่ย
ไล่เลย
มันจะเต้นเนี่ย
ไล่ออกมาทางนี้ดิไล่จากนี้ไป ไล่ไป
หนาว
ไปแล้วไอ้ปลาที่อยู่ข้างนอกไปนู่นหมดเลย
หนาว ไปตั้งแต่เราเฮ้ยเหมือนปลาโดน
เออ
เหมือนปลาโดนขา
ทิ้งไว้นี่ประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยมาดู
โอ้โห
ครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงดูดิเราไล่ปลาเมื่อกี้โดนไหมโดนไหม
ปลามันหนีออกมาแล้ว
โดนไหม โดนไหม
เฮ้ย
ไม่โดนอะไรสักตัวหนึ่งเลยสัตว์ประหลาดก็ไม่มีรอเพราะว่าเป็นอย่างนี้ครับแล้วตอนช่วงเย็นๆเนี่ยปลาเล็กปลาน้อยมันจะขึ้นฝั่ง มันจะมาหากินแถวนี้หาตามฝั่งอะไรแหละแล้วมันก็จะลอดมามันลอดไม่ได้ปุ๊บก็จะโดนตะไคร่เราตัว2-3 นิ้วนะโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเรา
ทำอะไร
พายแพเล่นดีกว่า
ไปหาเบ็ดกันมาเพื่อเมของชาวบ้านเราแบบไปอาสา
เบ็ดติดอะไรวะ เหรอ มีไหม
มี
เอาไปดูดิเอาแพไปพายไปเล่นดูไป เฮ้ยครบ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเบ็ด
เฮ้ย
เฮ้ยเห็นอะไรไม่รู้ตัวขาวๆตัวขาว
เดี๋ยวค่อยไปดู ค่อยไปดูเอากล้องมา
อันนี้คุณใส่ไว้เหรอ
ไม่
ของชาวบ้านเหรอ
ใช่ลองไปดูไม่เป็นไรดูเลย
เฮ้ยเฮ้ย งูงู
งู
งู
เว้ย
งูงู
เฮ้ย
งูปะวะกบ
ใช่ตัวมันยาวๆอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย มา
เดี๋ยวจะเพิ่งไปใกล้มัน
อ่ะถือหน่อยตะกล้อง มา
ไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะกัดนะ
งูปะฮะ
มา
เอาคุณเอาขึ้นดิเดี๋ยวผมพายเรือให้
ค่อยๆมาดูค่อยๆมาดู
งูปะ
ไม่กล้าเฮ้ยวัด มันจะดีนะ
ทำไมของชาวบ้าน
ไม่ใช่ของผมนะ
เอาคุณเล่นมาใส่ไปไหม
ไม่
โอ้โหแล้วก็บอกว่าจะพาผมมาหาปลาไอที่ลงขายเมื่อกี้เนี่ยไอลงขายไปมุมนั้นน่ะคือ
อันนั้นของเรา
เอาแล้วอันเนี้ย
อันนี้ก็มาชมวิวมาดูระหว่างรอ
เออไม่แล้วสรุปมันคืออะไรวะเดี๋ยวผมจะเพิ่งเผื่องู
เดี๋ยวมาดู เฮ้ย พี่โบ
เฮ้ยมันติดอะไรวะ
อย่านะ
ปลาไหลปะวะ
เฮ้ยอะไรไฟฟ้าเฮ้ย
เฮ้ย
ยี่ อุ้ย
ปลาสะแงะปะ
ไม่แน่ใจต้องดูใกล้ๆระวังแล้วผมมันกัด
ปลาสะแงะใช่ไหม เนี่ย โอ
เจ็บนะผมโอ้
้
โห
ว้าว
เฮ้ยมันมีไข่ด้วย
ฮะ
เฮ้ยมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆตะกล้อง
อุ้ยอันนี้ปลาอะไรเนี่ยปลาสะแงะ
เฮ้ย
ไม่
พี่ดึงออกเลยผมเสียว เฮ้ยตัวมันใหญ่เกินอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ยมันเกี่ยวอันนี้อยู่อ่ะ
มันมัดเลยมันน่าจะต่อสู้
มันตายยังวะเนี่ยโอ้น่าจะมันติดนานแล้วมั้งเนี่ยกบ
โอ้โห
ฮะ
ปลาสะแงะปลาสะแงะนี่ปลาสะแงะครับทุกคนมาดูใกล้ๆ
มาเจอตอนแรกนึกว่างู
เออ เฮ้ยเสียวเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ยตัวใหญ่นั้นน่ะโอ้
มันไม่หลุดหรอกมั้งมันตุยแล้วอ่ะ
ใช่ใช่เฮ้ย
โอ้โหทุกคน
โน่นโอ้โหดู
มันน่าจะติดนานแล้วนะเนี่ยเอาดูนี่ดูทั้งตัวเนี่ย
อือหือ
ว้าว
ตัวยังใหญ่ครับผม
เฮ้ยมันอยู่แถวโขดหินอย่างนี้แล้วกบ
ใช่ครับผมพวกนี้มันจะชอบอยู่ในถ้ำ
เดี๋ยว
เนี่ย
แป๊บนึงเพื่อความเนียนคุณ
อะไร
ก็
เดี๋ยว ใช่อย่างนั้น พี่เจ้า
เอาไหมล่ะ ก็ทำกินเลยเนี่ย ชาวบ้านฟังหรือเปล่า
ขอดูจังหวะก่อน
จะเอาไหม
ไม่เป็นไรก็
แล้วถ่ายคลิปด้วยแล้วดราม่าอีกนะไปเอาปลาคนอื่นเขา
เอาเลยเอาเลย
เอาไหม
เอาเลยเรากินเพื่ออยู่เราอยู่เพื่อกิน
เอาแล้วเขาจะไม่ว่าเหรอ
เออรีบเร็วจะเป็นลีลา
โอ้โหมันติดหนักเลยว่ะกบ ปลดยากว่ะ
พี่ลองยกมาทั้งพวงอย่างนี้นะ ดู ทั้งพวงอย่างนี้นะทุกคน ดูครับผม
ดู อ๋อเอ้ยอันนี้เสียงอะไรวะ
โคตรใหญ่
เสียงโดนเหรอ
เสียงโดน
อ๋อคุณถ่ายคลิปใช่ไหม
ใช่ใช่ก็เราถ่ายคลิปลงปลากันเนี่ยโคตรใหญ่ทุกคนดูมาให้ดูใกล้ๆก่อนเดี๋ยว ดู
ปลาสะแงะอันนี้ประมาณกี่โลได้วะกบประมาณเท่าไหร่คุณว่าสี่
โอ้ผม น่าจะมี 3-4 ครับผม
ถึ
ดู
งสี่ไหม
หัวมันแบบพอๆกับบ้องของผมเลยเนี่ย
ไหนเดี๋ยว
ใหญ่มาก
อุ้ย น่าจะมีสี่
เฮ้ย มีเรือ เฮ้ยเก๋เลย
เรือเหรอ เดี๋ยวกบเฮ้ยผมก็รู้สึกว่ามันพอดีมือเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาผมกำอ่ะมันก็จะกำไม่หลวมแบบเนี้ย
เก๋เลยพี่ ใช่
เวลาผมกำมันก็จะเหลือประมาณนี้เลยเนี่ย
พอเดือของกู
พอดี
รีบดีกว่าพี่
กำแขนเหรอ
เดี๋ยวเจ้าของมาเห็น
ใกล้กำแขนไงอ่ะกบปลดดิ
เฮ้ย
อันนี้มันเริ่มมีกลิ่นแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยเริ่มไหม
มันน่าจะ
มีนิดๆแล้วไม่เป็นไรหรอกผมว่าเขาน่าจะไม่เอาหรอกเพราะมันมีกลิ่นแล้วไง
ใช่ใช่ใช่
เขาใส่ทิ้งไว้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ใช่ใช่ใช่ เราแบบช่วยเอาไว้
เอาออกเลยเอาออกเลย
เพราะว่าถ้าเขาไม่รู้จะมาเจอตอนไหน บันเทิงละแกะยากแกะเย็น
ออกได้ไหม เบ็ดดวงโคตรใหญ่เลยอ่ะเขาใส่เหยื่ออะไรวะกบเนี่ยปลาสะแงะอ่ะ
อันนี้พวกเหยื่ออาหารสดอะไรก็ได้ละครับ
อาหารสดใช่ไหม
อ่ะคุณแกะสิ
มันแกะยากเนี่ยหรือว่าเขาไม่อยากให้เราว่าซาถูกผมขอหน่อยนะชาวบ้านใครมาใส่ไว้ มันเน่าแล้วเนี่ยมันจะเน่าแล้วเนี่ยไม่มีใครอันนี้แล้วเนี่ย
พอดีเลยไอ้ตะไคร่เราไม่ต้องไปดูแล้ว
ตาข่ายดักปลาเราอะนะ
ตะไคร่ดักปลานี่โอกาสมันจะมีไหมเนี่ย
มี
มีอุ้ยแต่ว่าใหญ่จริงตัวเนี้ย
ใหญ่ไหมแต่ตัวเนี้ยมันปลดไม่ได้เลยว่ะกบ
ใหญ่
เนี่ยเอาเชือกไปด้วย
มันเหนียวอะเนาะ
ก็ได้ เอาเชือก
หรือว่าจะเอาไปทั้งเชือกเลย
เอาไปเชือกมันดี
มันปลดยากมาก
มันไม่ได้ไม่
ฮะ
เอาเชือก
เอาไปทั้งเชือกเลยก็ให้หายไปเลย
ปลดเลย เหมือนแบบปลาตัวใหญ่มันดึง ดึง มาเอาเลยถ้าอย่างนั้น มันจะได้ไม่เสียเวลา
เขาจะดราม่าหรือเปล่าพี่
ฮะ
เขาจะดราม่าไหม
ถอยไป ไม่ต้องพูดเยอะไปไอ้โคบเร็ว
ขโมยปลาคนอื่นอ่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะไป
ไปดู
เฮ้ย
คุณจะอะไร เร็ว ฉันไม่อยากเปียกเนี่ย มาโอเคได้ตัวแล้วนะ
เร็วๆรีบไปรีบไปรีบไป
โอ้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  โอ้โอ้
ไอ้กบอย่านั่งลง
เฮ้ย
จะปาไว้ ระวังเบ็ดนะดูพายให้เอานี่ออก
ทำไม
เอาขาออก
พี่กู
เอางี้นี่ผมรู้แล้ว
โว้ โว้
ไม่ผมรู้แล้ว
โว้
ไปก่อไฟ นี่กลับไปนี่ก่อไฟแล้วก็ย่างเลย
โอเค
ย่างเลยไหม
โอเค
โอเค งั้นย่างเลยนะ
นี่นะ
ไปเอามาเถอะ
ดูตัวนะ
ตัวเบลเลย
ตัวยังใหญ่อะ เดี๋ยวเขาแขน อย่า โอ้ ดูนี่ ยังใหญ่ครับปลาสะแงะ
ว้าวโอ้โหดูดิครับทุกคนถ้าล่วงมือทำไงเนี่ย
ถ้าล่วง
<laughs> เอาโอเคมาเร็วๆ
เอามาใส่ครับผม
เดี๋ยว เราพูดเสียงดังไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเราอยู่อันนี้แล้ว
ไม่มันไม่ใช่ปลาเรา
เฮ้ยเอา เฮ้ยเอาหัวลงเหรอ พอยัง
เปิดออกอ่ะ
พอยัง
เดี๋ยว
พอยัง
บีบอ๋อแขน
มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาย่างกันเลยนะครับผมดู
อ่ะ
อุ้ย นี่นะโคตรอย่างยักษ์มา ปล่อยไว้อย่างนี้เลยไหมครับ โอเค ว้าว
โอ
โอเคครับ
้
มาครับผมตอนนี้เข้าที่แล้ว
อันนี้น้ำพริกครับน้ำพริกแจ่ว
มาครับผมมาดู
โอ้โหน่ากินมาก
มาพี่โบเปิดก่อนเลย เปิดประเด็นเลยพี่
ปลาสังแงะครั้งแรกในชีวิตอ่ะกินยังไงปลาสังแงะผมไม่เคยกิน
นี่นะครับผมปลาสังแงก็คือ
กินยังไงไหน
นี่นะดู
อุ้ย
นะเย้ เธอนี่นะ มา โอ้ย
ไหน
ปลาสังแงะหั่นอันเนี้ย
โอ้โหหนัง
นะเสียงมันกรุบกรับเลย
กรอบ
อ่ะ
ไหนคุณลองชิม
พี่ลองกินเฉพาะอันนี้ก่อน
ไหนเมื่อกี้คุณจับอะไรมาเมื่อกี้
ไม่ได้จับอะไร เอามาลองกินเนี่ย
อันนี้หนังนะ
ใช่ใช่ เฮ้ยเป็นยังไงบ้าง
กรอบ
เฮ้ย มา เดี๋ยวผมขอลองด้วย เฮ้ย
เนี่ยทุกคน
นี่ลองหนังนี่ยังกับหมูหันนะครับผมยังกับหนังหมูหันเลยนะปลาสะแงะ
เฮ้ย กรอบ เนื้ออร่อยมาก
ดูฟังครับผม เนี่ยพี่โบต้องหนังนี้ เนี่ย พี่โบอันเนี้ยไม่ผิดหวังแน่นอน นี่ดูจิ้มใกล้ๆกล้อง
เอาดู
มากัดเข้าไป โอ้โห อุ้ย เราได้ของดีนะเนี่ยพี่โบพูดจริงแล้วเนี่ย เนี่ยขอบ้าง
อร่อยว่ะเฮ้ยหนังกรอบมาก
เนี่ยดูหนังมาดู นี่นะเฮ้ยหนังมันตกไปครึ่งนึง
ปลาทางเงี้ยอุ้ยหนังก็อร่อยว่ะ
สุดยอดอร่อยจริงทุกคน ลองเนื้อพอง
เนื้อผมกินแล้วเมื่อกี้อร่อยมาก <laughs> อุ้ยอร่อยว่ะ
ลอง เนื้อ นี่ครับผมเนื้อปลาสะแงครับผม
อร่อยอร่อยจริงๆนะ
ยอด
อร่อยเนื้อเราต้องย่างต่อให้มันอีกนิดนึง
แต่ว่าเรากินหนังก่อนนะ
ย่างต่ออีกนิดนึง ทุกคน
ยังเด็ดอ่ะ
มันด้วยนะ ดู
ใช่ครับผม ยังเด็ดพูดจริง หนังปลาสะแงนี่ของดี นี่นะ
อร่อย เฮ้ย หนังปลาตรงนี้เฮ้ยเรากินหนังก่อนเราค่อยย่างต่อโอ้ดูนี่ทุกคน
เฮ้ยแต่ว่ามันอร่อยจริงครับผม
หนังน่าจะกรอบนะ อร่อย
เนื้อพี่โบเนื้อยังใหญ่เลย
ว่าพอดี ดีที่จะแควตะคุยอะ ตะแควเรามาตะคุย
ควายเจ้าหรอ
ตะคุยผัดด้วย
อะไรแปลให้ผมฟังด้วยหน่อยดิ
อ๋อเขาถามเบ็ด
ครับ
ลงเบ็ด
ตัวลงเบ็ดไว้
เบ็ดหายตัวหนึ่ง
ฮะ
เบ็ดหายตัวหนึ่ง
เบ็ดหายไปอันหนึ่ง
อันไปอันหนึ่ง
แต่บ่า
พี่เดี๋ยวนะกินปลาด้วยกันก่อนเนี่ย
บ้าลอนด้านละมาหรอ
ตอนเรามาเย่เจเพชรตัดวออีแหละ ว่าเรามาตะคุไอ้ยะกว่ายดอปาลีอ่ะยดอเนี่ยคุดฉีหรอ ว่าเรามาว่าคุยโขหรอปิดเหลือแค่ก้อน มันมีสี่อัน
เบ็ดเขาหายเบ็ดเขาไม่ครบ
เอาเบ็ดไม่ครบเหรอหายอันหนึ่งเหรอ
มันน่าจะโดนปลาตัวใหญ่ปลาอะไร
โดนปลาตัวใหญ่หรือเปล่าดึงหายหรือเปล่า
ยังไม่รู้ ปลาตัวใหญ่หรือเปล่าไม่รู้อ่ะมันหายไปหมดเลยอ่ะหายไปทำซี่เลยนี่
อ๋อหายไปทั้งเบ็ดเลยเหรอ
ทำเบ็ดเลย
มึงไปไหนวะน่ะ น่าจะโดนปลานี่ป่ะพี่ปลากดคังใหญ่หรือเปล่า
มาเอาเลยไม่งั้น จะได้ไม่เสียเวลา
เอาไปกิ่งไม้หักไหมล่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่หัก
อ๋อกิ่งไม้ไม่หักเหรอ
ไม่หักถ้าอย่างงั้น
กินไหมล่ะกินด้วยกันไหมล่ะ
เฮ้ยเอาวะเอาไปดิ เดี๋ยวเอาวะ
เอาอะไร
อย่าเก็บว่าช่วย
กินเลยไม่
กิน
อ๋อ
เขาจะไปหา
อ๋อไปหาเบ็ดใช่ไหมครับโอเคพี่ให้เจอเร็วๆนะ
ไม่
ไปหาเบ็ดนะครับ
ครับผมครับผม
เลย
เฮ้ยไปก็ เย่โอเคหรออย่าไปละอย่าคุยเฮ้ย อย่าไปคุยทีนี้เนี่ยอย่าทีนี้เนี่ย นี่อย่า